วันที่ 29 กันยายน เครื่องบินโดยสารลวดลายพิเศษธีมโบราณวัตถุล้ำค่าของจีน เริ่มให้บริการเที่ยวบินแรกแล้วอย่างเป็นทางการ เครื่องบินลำดังกล่าวเดินทางออกจากสนามบินนานาชาติปักกิ่งต้าซิงในช่วงบ่าย มุ่งหน้าสู่สนามบินนานาชาติเซี่ยงไฮ้ผู่ตง ก่อนจะบินต่อไปยังเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี เริ่มต้นการเดินทางแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เรียนรู้กันระหว่างจีนกับต่างประเทศ โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจีน กับสายการบินไชน่าอีสเทิร์นแอร์ไลน์ ภายในห้องโดยสารที่มีความยาวกว่า 70 เมตร ถูกตกแต่งให้มีบรรยากาศเข้มข้นของอารยธรรมจีน อายุกว่า 5,000 ปี ซึ่งลวดลายด้านนอกตัวเครื่องบินใช้สไตล์การวาดภาพแบบเด็ก แสดงโบราณวัตถุเก่าแก่ล้ำค่าของจีน 6 ชิ้น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจีนตั้งอยู่ทางตะวันออกของจัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่ง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีประเภทสิ่งของจัดแสดงครอบคลุมที่สุดของจีน และเป็นพิพิธภัณฑ์แบบอาคารเดียวที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นที่สุดของโลก